บันไดเลื่อน อยู่บนสกายวอล์กแบบนี้ก็มีด้วยทุกคน โอ้โห บางคนอาจยังไม่เห็นเนาะ บางคนก็เห็นแล้วเนาะ แต่คลิปนี้บ่าวมันจะมาถ่ายให้ดูทุกคน อลังการงานสร้างจริงๆทุกคนดู โอ้โห เมืองไทย นี่ มีห้างสรรพสินเนาะอยู่ ใต้ดินอีกทุกคนนี่ ลงไปใต้ดินได้ตรงนี้ ขายอาหารด้วย สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวมันก็อยู่ หมอชิตเนาะ ทางนี้ก็เป็นสวนจตุจักรนะทุกคน ป้ายรถเมล์สวนจตุจักรฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นหมอชิตเนาะ รถไฟฟ้า BTS ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูสกายวอล์กในเมืองไทยเนาะ มีบันไดเลื่อนด้วยทุกคน เหมือนสนามบินเป๊ะเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะพาไปดูทุกคน อันนี้ก็สกายวอล์ก คนเดินมาจาก BTS นะ คนลงจาก BTS หมอชิตมาเยอะเลย แถมยังมีร้านอาหารมีอะไรขายด้วย สินค้าเนาะในสถานีเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ มีตู้ ATM เนาะ มี ทุกอย่างเลยทุกคน สกายวอล์กเมืองไทย นี่คนเดิน สกายวอล์ก BTS หมอชิตนะทุกคน เดินเต็มแบบนี้นะ ช่วง 2 ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ทุกคน ขายอาหารด้วย คนเดินเต็มเลยสกายวอล์กเมืองไทย เต็มแบบนี้เลย นี่มีร้าน เต็มเลย ร้านน้ำก็มี สกายวอล์ก นี่ขายอะไรอาหารอยู่ด้านนะ บนสกายวอล์กนะเนี่ย ด้านบนเป็น BTS สุดยอดเมืองไทยอลังการ ในเมืองไทยเนาะ แบบนี้ก็มีด้วย โอ้โห ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวรถ จอด เต็มมีแท็กซี่มีวินมอไซค์เนาะเยอะแยะไปหมด คนก็เดินเยอะเลยสกายวอล์กเมืองไทย เดินไม่ขาดสายนะทุกคน ไม่เงียบเหงา เดินกันแบบนี้เลย แถมยังมีใต้ดินอีกทุกคน มีห้างสรรพสินเนาะอยู่ ใต้ดินอีกทุกคนนี่ ลงไปใต้ดินได้ตรงนี้ ขายอาหารด้วย ว้าว เมืองไทยเนี่ย ข้ามถนนก็ไม่ยากเลยสกายวอล์กแบบนี้แหละสะพานลอย เดินแบบนี้เลย ออก ข้ามสบายทั้งพื้นทั้งใต้ดินทั้ง ด้านบนเนาะเมืองไทยเขาทำสุดยอดจริงๆ แถมยังมีบันไดเลื่อนด้วย ตรงข้ามตรงนี้ทุกคน แถมยังยาวอีกนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันจะพาไปดูเนาะ ว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคน บันไดเลื่อนเมืองไทย บันไดเลื่อนอยู่บนสกายวอล์กนะทุกคน บางคนอาจยังไม่เห็นเนาะ ไม่เคยเห็นนะทุกคน นี่ทุกคนสกายวอล์กยาวจริงๆทุกคน เมืองไทยทำได้เลย อลังการจริงๆ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ นี่ยาวเลย บันไดเลื่อนเมืองไทย สุดยอดเลยล่ะ คนไทย ทำได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะมี ทางเข้าแล้วก็บันไดเลื่อน อยู่บนสกายวอล์กแบบนี้ก็มีด้วยทุกคน โอ้โห บางคนอาจยังไม่เห็นเนาะบางคนก็เห็นแล้วเนาะแต่คลิปนี้บ่าวมันจะมาถ่ายให้ดูทุกคน อลังการงานสร้างจริงๆทุกคนดู โอ้โห เมืองไทย
กรุณาจับราวจับมือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน
นี่
Please hold the handrail when riding on the
เนี่ย เลื่อนไปอย่างนี้เลย ใครถือกระเป๋าหนักมาก็ สามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลย ไปสบายเลย เหมือนสนามบินเป๊ะเลยแบบนี้ ใครเห็นก็ต้องทึ่งเลย เมืองไทย ต่างชาติเห็นชอบแน่นอนเนาะ ใครเอากระเป๋าหนักมาก็วางตรงนี้ได้เลย สุดยอดเมืองไทย สร้างได้ อลังการจริงๆทุกคน
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน Please pay attention.
ก็จะมีคนขึ้นมา
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน Please Please pay attention.
ฝั่งสวนฝั่ง
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
แล้วก็ลงมามีอีกเนี่ย
กรุณาจับราวจับมือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน Please hold the handrail กรุณาจับราวจับมือเมื่ออยู่ทางเลื่อน
เลื่อนแบบนี้เลย เห็นไหมทุกคน คนเดินกัน เมืองไทยสุดยอดทำได้ บันไดเลื่อน ปวดขาก็เดินมาแล้วก็ยืนได้ เลื่อนไปแบบนี้อะไรประมาณ สวยงามเลย
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway. Please pay attention. ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of
สิ้นสุดทางเลื่อน ออกมาแล้ว ทำยังมีสกายวอล์กยาวเลย ยาวมากสกายวอล์กนะ โอ้โห อลังการ ดูทุกคนกว้างขวางเลย ยาวเหยียด ทำได้อลังการจริงๆ มองทาง เดินแบบสบายเลยแบบนี้ กว้างอีก คนเดินไม่ขาดสายนะเมืองไทย คนเดินไม่ขาดสายนะ ยาว มีตู้ดับเพลิงด้วย นะ ตู้ดับเพลิง ตู้ดับเพลิงนี่มีแทบทุกที่เลย เขาติดไว้ กันภัยเนาะ อันตราย ไฟไหม้นะ อลังการมาก คนเดิน โอ้ ออกมาตรงนั้นก็ได้ คนเดินไม่ขาดสายนะ เดินไล่จะจับหมอชิต แหว่งออก